ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับกับช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับผมนะครับ5 โมงกว่าๆนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ test เสียงนะส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุด นะครับ12 นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับเป็นแนวที่ลูกค้าต้องการนะครับ ชุดนี้นะครับดั้งเดิมก็ปกตินะครับราคานะครับ 20,000 นะครับ 5,500 นะครับแต่ชุดนี้ลูกค้าไม่เอาคาราโอเกะนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นส่งมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เสียงแหลมด้านบนอีก2คู่นะครับ สเปคงานก็จะเป็น sub 12 นิ้วนะครับแม่เหล็ก220นะครับ2ก้อนนะครับตามปกตินะครับผม แล้วก็จะเป็น8นิ้วนะครับหน้าม่วงหมวก Kevlar นะครับจำนวน8ดอกนะครับ135นะครับแม่เหล็ก120นะครับจำนวน8ดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงแหลมตัวนี้แหลมจาน4นิ้วเราธรรมดานะครับผมก็เป็นของแบรนด์นะครับ Audio Q นะครับ AQ นี่เองนะครับก็4ดอกนะครับที่ลูกค้ามีมาให้นะครับ ทางร้านก็จัดให้ทุกอย่างนะครับ ปรีนะครับระบบนะครับผมตู้ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นสายไฟสีนะครับพอร์ตลมนะครับลูกค้าต้องการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค Speakon นะครับ switching นะครับ1ตัวนะครับจ่ายกระแสไฟผ่าน capa 2ลูกนะครับเข้ากับ power amp class D ครับ sub ตัวนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็เข้ากับ power amp class D 4 channel ตัวนี้เลยแหละครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟ step นะครับ โอเคครับวันนี้ครับ เรียบง่ายครับ หูกระต่ายนะครับตัวนี้บวกลบนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าพ่วงต่อกับแบต12 โวลต์นะครับผม เพื่อที่จะสบายนะครับเลือกใช้ง่ายที่สุดนะครับ กับการพ่วงต่อสายไฟ12 โวลต์นะครับผมใช้งานได้ง่ายนะครับ ปลั๊กไฟนะครับผมทำสายดินให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไปต่อยาวขึ้นได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีล้อด้านล่างเรียบร้อยนะครับผม3 นิ้วนะครับ เลื่อนเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายนะครับลูกค้ามารับเองนะครับเป็นชุดที่2นะครับชุดนี้ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับกับชุดนี้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามานะครับฟังคุณภาพเสียงนะครับกับชุดราคา 25,500 บาทนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับลูกค้าก็มีของมานะครับพอสมควรนะครับในชุดนี้นะครับผมก็มีเครื่องเล่นนะครับ วันนี้ก็จะบลูทูธอยู่ประมาณตู้นะครับเพราะว่าเครื่องเล่นของลูกค้าบลูทูธได้ไม่ไกลนะครับผมแล้วก็จะมีเสียงแหลมมานะครับ2คู่นะครับของลูกค้าเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับกับชุดนี้นะครับลูกค้ามารับเองนะครับเป็นชุดที่2นะครับผม นะครับชุดก่อนก็ส่งไปแล้วนะครับผม มารับเองถึงที่เลยนะครับ แล้วก็มาสั่งเพิ่มเป็นชุด แม่เหล็ก220นะครับ12 นิ้วแนวคาราโอเกะแนวไม่มีคาราโอเกะนะครับผมที่ลูกค้าต้องการนะครับเพราะเราลูกค้าเอาจะไปต่อมิกเซอร์เองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ
ห้างน้อยแม่ห้างน้อยขอเสียงแม่ห้างได้เลย
ถือคิงสุดยอดเลย
แม่ห้างลูกสอง อันนั้นแม่ห้างยังนั่น
ผู้ดักผู้ขอ
บ่หน่อยเด้อนั่นบ่หน่อยเด้อ
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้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  ปลื้มจังเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็มากระมนมนใจจริงน้องก็เฮาเป็นแม่ห้างน้อยว่าปอดอ้อยซอยคืออ้อยกลางคอก็เลยอกหักสิน้อบ่ค่อยมั่นใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างจังเฮาจึงได้แต่ปงสงสารตัวเองที่มาจะแต่จะแต่ยันแต่บ่จริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกบ่เฮงก็เป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังดังคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยร้ายบานโอ้นาที่ไอมาจะตันละแม่นมันละกี่เปอร์เซ็นต์ละน้องไม่หังนั้นบ่ได้เป็นห้องเดียวเป็นไอบ่สิวกะตาน้อยที่ไอมาจะดอยลอยทำไว้ติงต่างยันไอตรงแม่หังให้ตกพังมางามคำละคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่าน ขันจริงใจต้องการเพียงไกลอีหลีอีหลอบอกสิหนอยาอมพนันยาทำทรงนั้นเปิดเผยไปเลยในเนื้อชนิดแก่เสือบอกกันขันขาดประสบการณ์น้องกาสิสอนทุกตอนรบนะที่บอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอบอกขอไปเป็นคู่ซะสวัสดีว่าหังนี่นะเพราะว่าสนองที่ตัวคนเดียวสวัสดีว่าหังว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูดคิงกัน
น้องบอกให้เต้น
โอ้นาอันแม่หางว่านั่นละพันโลมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาไล่ปีของเดียวเรือดียังมีบ้างการเดินทางมาพอแฟนหมอลำไอ้ลูกหล่อกันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลทางกระบอกแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่หางเถิดนา อยากลองอยากลุ้นอย่ารอขอเป็นคู่ซะเธอที่ยังนี่นะเพราะว่าสนองที่ตัวคนเดียวเธอที่ว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูดคิงกันเอวมาโอ้นาอันแม่ห้างว่านั่นละพันลูมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาหลายปีของเปรียวเรือดียังมีบ้างการเดินทางมาพอแฟนหมอลำไอ้ลูกหล่อคันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลทางกะบอกแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา จัดไปตามคำขอ ห้ามตัว
ห้ามโกหก
<laughs> พิเศษสำหรับที่การสาวสวยด้านในขอขึ้นมานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมนะครับก็นะครับเทสเสียงไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็สลับชุดนะครับ12 นิ้ว นะครับแม่เหล็ก220นะครับผมไม่มีคาราโอเกะนะครับเป็นแนวที่ลูกค้าต้องการเองนะครับผมในชุดนี้นะครับมารับเองถึงที่นะครับเป็นชุดที่2แล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม นะครับผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากมุกดาหารเท่าไหร่นะครับลูกค้าเดินทางมารับเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวของผมเองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมกับคุณภาพเสียงนะครับ โอเคครับผมสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook นะครับหรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ทำไม่ว่ากันนะครับสอบถามกันก่อนได้นะครับทุกชุดทุกราคานะครับเราแนะนำกันได้นะครับผมนะครับ ข้อมูลการติดต่อนะครับจะเป็นเฟซหรือ ID Line นะครับเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับอยู่ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับกดกระดิ่งติดตามผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับผมฝากกดติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและจะไม่พลาดผลงานชิ้นต่อไปนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่รับชมนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ